สวัสดีครับนี่นะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ นี่พบกันกับ DG Service Car เหมือนเดิมนะฮะคือจริงๆแล้วผมจะมารีวิวตัวรถของสถานที่ต่างๆนะฮะเหมือนกับว่าเป็นผลงานปัจจุบันเรื่อยๆเรื่อยๆแต่จริงๆก็ขายของนั่นแหละฮะแต่ว่าของเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้คือรถของลูกค้าที่สั่งเรื่อยๆแล้วก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นรถที่หลากหลายนะครับผมแล้วก็จำนวนที่นั่งจำนวนสีอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะได้หลากหลายของจังหวัดต่างๆเหนือกลางใต้อีสานอะไรก็ว่าไปนะฮะคันนี้นะเป็นของเทศบาลป่าไผ่จังหวัดลำพูนนะอำเภอลี้นะอำเภอลี้นี่คือจะเลยเถินมาต้องเข้าไปปุ๊บอยู่ในกลางเขาพอดีเลยนะฮะหรือจะออกทางลำพูนป่าซางก็ได้นะฮะตัวนี้นะฮะคูบาขาวนะฮะดังมากนะในอำเภอลี้นะครับนี่ฮะลวดลายทำเทศบาลกำหนดเลยครับตอนนี้เขาเน้นเป็นสีเขียวขาวนะครับก็ป่าไผ่ก็ต้องมีไผ่อยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมฮะก็จะมีรูปเทศบาลอะไรก็แล้วแต่นะฮะอาจจะเป็นชุมชนหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่ก็คือเราสามารถมาตกแต่งติดในตัวรถเราได้เลยนะฮะส่วนคุณภาพรถไม่ต้องพูดถึงนะเพราะรถผมมีทั่วประเทศอยู่แล้วนะฮะอ่ะตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็น5แถวเหมือนเดิมครับ5แถวนี่คือ ยอดนิยมแล้วกันฮะ1 2 3 4 5นั่ง5คนนะฮะ5 5 25นะครับผมส่วนตัวเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะฮะเบนซินเกียร์ออโต้นะฮะส่วนดีเซลก็มีเกียร์ออโต้ก็มีเกียร์ธรรมดาก็มีแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเขาเรียกอะไรต่างกรรมต่างวาระว่าสถานที่ location ควรใช้เกียร์อะไรควรใช้ยังไงหรือความสะดวกของน้ำมันที่จะเติมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาย่อยกันอีกทีนึงถ้าลูกค้าสนใจจริงๆก็ติดต่อเบอร์ในเพจได้เลยนะฮะส่วนด้านบนนะครับเราจะกุฝ้าให้เรียบร้อยพร้อมออดกดลงนะฮะมีพัดลมมีไฟในเก๋งมีม่านบังฝนให้เรียบร้อยนะฮะผมถอยไปด้านหลังเลยครับ นี่ฮะ ลำพูนนี่ลำไยเยอะมากนะเห็นไหมฮะผมทำลำพูนไปน่าจะคันนี้ก็น่าจะ คันที่6คันที่7แล้วฮะจะมีลำไยเยอะมากนะฮะก็จะเป็นคำขวัญประจำอำเภอคำขวัญประจำจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับผม ตัวเราคันนี้ถือว่าสวยนะฮะคันนี้ทางเทศบาลออกแบบมาแล้วก็ทำตามแบบที่ท่านออกแบบมาเลยนะฮะ นี่นะครับผมโอเคดูรอบคันนะฮะ ส่วนด้านหน้านะฮะก็เหมือนเดิมนะเราก็จะมีชุดประชาสัมพันธ์ให้เรียบร้อยนะ สำหรับเอกชนโรงแรมรีสอร์ทก็สามารถใช้ตรงนี้ในการประชาสัมพันธ์เปิดแผ่น USB เพื่อจะโฆษณาอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็คือเป็นระบบพวงมาลัย power เกียร์ออโต้ขับง่ายครับผู้หญิงก็ขับได้โอเคนะฮะงานดีๆจาก DG Service Car นะครับเบอร์โทรด้านบนนี่เลยครับเดี๋ยวไปจบตรงนี้ได้เลยนะครับผม